หนูบ่มักเดะ เออ
โดยโดย
คือเข้ามาแล้วแบบเสนอเงินเลยจั่งซี้แหม เหมือนเราไปซื้อของแล้วก็เสนอเงินจั่งซี้ อา
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยเบิดทุกคน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะ <laughs> สาวหล้าน้อยก็พา เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ ออกมาหาน้องน้ำฝนอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าทุกคนเลย ตอนนี้อะสาวหล้าน้อยก็มาฮอดไร่ฮอดนาเพิ่นแล้วเนาะ สาวหล้าน้อยก็เลยย่างเข้ามาสวนหมักแตงโมของเพิ่นทุกคนเลย หมักแตงโมของน้องก็ได้พอสมควรเนาะ โดยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็สิมาถามน้องน้ำฝนเรื่องอ่าโทรศัพท์เนาะ คือมีทางอ้ายเพิ่นอยู่ฝั่งไทยอยากซื้อโทรศัพท์ให้ เพื่ออ่าสนับสนุนให้น้องได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ แต่ว่าทางน้องน้ำฝนนี่เพิ่นขอปฏิเสธก็บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะหยังเนาะ มื้อนี้สาวหล้าน้อยก็สิมาเอาคำตอบให้อ่าหนุ่มฝั่งไทยหรือว่าเป็นอ่า เอฟ ซี หลายๆคนเนาะที่ว่าเพิ่นอ่าคอยสนับสนุนหรือคอย support เนาะว่าเป็นหยังอ่าคือบ่อยากรับสิ่งของที่ว่าทางหนุ่มเพิ่นเสนอมาเนาะทุกคน โดยมื้อนี้เราก็สิไปฟังคำตอบจากน้องน้ำฝนทุกคนเลย ก่อนอื่นก็ขอฝาก เอฟ ซี เบิดทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยในเด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจและเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ
สบายด
โดย
โดย
ี
สบายด
สบายดี สีบายดี
โดย
อืมสบายดีทั้งน้องน้ำฝนเนาะ
โดย
โดย
อืมเอ้าเป็นจั่งใดคือว่ามาอยู่ตูบน้อยบัดนี้ มาเผาหยังน้อ
เข้าสวน <laughs> แม่น
เผาสวน <laughs> อ่าสวนหมากโมหมากแตงเนาะ
โดยแม่น
เออ
<laughs>
โดยอยู่นากับไผมื้อนี้
กระท่อมตอน
มื้อนี้อยู่นากับ อ่า หลานสองคนแล้วก็เอื้อยกับพี่อ้าย พ่อแม่บ่อยู่
พ่อแม่ไปไส
ไปหาฟืน
ไปหาพื้น
อืม
แม่น
เออไปหาพื้นมาเฮ็ดหยังน้อบัดนี้
เข้าเตา <laughs> โดยแม่น
มาเข้าเตา โอ้เฮ็ดถ่านขายหั้นบ่
แม่นแม่นแม่น
อืมเดี๋ยวนี้สอบเท่าใดแล้วน้องหละ
เออ แม่ขายมื้อนั้นว่าสามสิบ
สามสิบโอ
อ่า
อืม้
สอบหนึ่งสามสิบพัน
ขวดเตาหนึ่งนี่ได้อันจักสอบนะ
ประมาณสิบเอ็ดสิบสอง เพราะว่าเตาบ่ใหญ่เดะ
อื ม
อืมโดยโดยมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะ
โดยแม่น
โดย
โดยอ้าวมื้อนี้ก็สิมาถามเรื่องหลายๆเพิ่นบอกว่าอั่นมีอ่าคอมเมนต์หนึ่งเนาะที่ว่า <coughs> มีคนแบบว่าสิอ่าเอาเงินให้หรือว่าสิซื้อเครื่องซื้อของให้นี่เป็นหยังน้องน้ำฝนคือบ่รับเพิ่นว่า <laughs>
อ๋อ ก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่าซื้อของหยัง ซื้อของหยังให้ อา
โดย
แล้วก็เงินน่ะที่จะให้ก็คือต้องถามก่อนว่าให้แบบใดหั้นนะ
อืม
ให้การสนับสนุนบ่
โดย
แบบอยากให้ช่องแบบใหญ่จั่งซี้บ่
อืม
หรือว่าแนวใดหั้นนะ
โดย
ถ้าให้แบบ เชิงชู้สาวหนูก็บ่รับเดะ
บ่อยากรับแม่นบ่
เอาจริง แม่น คือปฏิเสธเลย
อา
บ่รับเลย
บ่รับเลย
แม่น
โอ้เป็นแนวใดคือว่าบ่อยากรับเลย
บ่รับเงินบ่
ก็สมมุติว่ารับเนาะ มัน คือสมมุติเพิ่นคิดคาดหวังกับเราเกินไปเดะ
โดย
ก็คือว่าแหละ
โดย
หนูก็บอกแล้วเดะว่าบ่ บ่ได้คุยแค่คนเดียว อา
อืม อือ ๆ
ถ้า อ่า เอาเงินให้แบบเชิงชู้สาวแบบ เออ มัก รัก อยากได้เป็นลูกเป็นเมียจั่งซี้เนาะ หนูก็
โดย
ขอปฏิเสธบ่รับเลย
อืม อือ บ่รับเลยเนาะ
เพราะว่าหนูบ่ได้คุยแค่กับคนเดียว อา หนูบอกไว้ซี้เลย
โดย คือยอมรับว่าตอนนี้คุยหลายคนเนาะ
แม่น แม่นแม่น ทำความรู้จักหลายหลายคนเดะ
<laughs> โดยอ่า
โดย
ว่าไผสิแบบว่า เออ สเปกเราเนาะ หรือว่าแบบความคิดเราตรงกันเนาะ
แม่น โดย แต่บางคนก็แบบว่า
อืม
อ่า ทักเข้ามาก็ยื่นข้อเสนอเงินเลย ปึ๊บหนูก็
บ่ อาๆ
อ่า บ่เป็นหยังเกรงใจ หนูก็คือตัดออกเลยผู้นั้น ก็คือ
อืม
บ่คุยบ่
คัน คุย ทักเข้ามาคำแรกก็คือเอาเงินมาเสนอเราเลยเดะ หนูก็เลยตัดออกไปเลย
อืมอือ ๆ เพิ่น
เพราะว่า
อืม
คิดว่าเราสิง่ายเนาะ
บ่มักเดะ
คิดแบบว่ามันบ่แม่นซื้อเครื่องซื้อของเนาะน้องหล้า คน
โดย
โดย
เรามันต้องทำความรู้จักกันก่อนเนาะ
โดย แม่นแม่น
อืมอือ
หนูคือตัดไปเลยคนประเภทนั้นเนาะ หนูเว้าตรงตรงเลยนี่นะ
<coughs> โดย
บ่รู้ว่าไผสิเสียความรู้สึกอิหยังก็อย่า
<laughs>
แต่ว่าคือหนูบ่มักเดะ เออ คือเข้ามาแล้วแบบเสนอเงินเลยจั่งซี้แหม
โดยๆ
เหมือนเราไปซื้อของแล้วก็เสนอเงิน
อืม
<coughs>
จั่งซี้ อา
อืมอือ <laughs>
อืมอือ ๆ
<laughs>
อะ กินหมากโมน้องน้ำฝนเป็น ไอ แล้วทุกคน
อืมหัว
หวานโพด
<laughs>
ก็หวานโพดเนาะ
อา เอาแล้วเนี่ย
<laughs> อาหยอก ๆ ว่าซั้น เป็นไอแต่โดนแล้วเนาะ <coughs>
<chuckles> โอ้ โดย แม่นแหละ อากาศเปลี่ยนเดะเอื้อย
แม่น ๆ แต่ว่าคันสมมุติ อ่า เพิ่นเสนอมาแบบว่าชู้สาวอิหยังนี่คือปฏิเสธอย่างเดียวเนาะ
แม่นบ่ บ่รับเลย บ่รับเลย
อืม นอกจากว่าเพิ่นสนับสนุนที่ว่าให้น้องนี่เฮ็ดคลิปเนาะ
โดยแม่น
อา
สนับสนุนทาง อ่า เฮ็ดคลิปช่อง YouTube หรือว่า
โดย
อ่า ช่วยเหลือทางครอบครัวของหนูหั้นน่ะ เออแบบนี้ก็อาจจะกลับไปคุยกับครอบครัวก่อนเนาะ
โดย อืม
บ่รับเลยเดะ ต้องคุยกับทางครอบครัวอิหยังก่อนปรึกษาก่อน
โดย ต้องถามพ่อแม่ก่อนว่าเพิ่นสิให้รับบ่แบบนี้
โดยแม่น โดย แม่นแม่น
เออ โดย ๆ อ่า แล้ว อ่า มีทะ ทางอ้ายเพิ่นเนาะ อยากซื้อโทรศัพท์ให้นี่เอาบ่
ตายแล้วบ่เอา
<chuckles>
บ่เอา
บ่เอาเลยบ่
แม่นแม่นเพราะว่า
อาบ่อยากได้แบบว่าอยากให้แม่ใช้หรือว่าให้พ่อใช้
ก็อยากได้อยู่ แต่ว่าสมมุติว่ารับมาแล้วบัด เพิ่นสิคิดแนวใดบัดนี้ จักเพิ่นให้แบบใดเดะอา
อืม อือ ๆ ๆ คือแบบว่าสมมุติว่าเพิ่นนี่ให้ด้วยความแบบว่าเอ็นดู รักแพงแบบน้องแบบนุ่ง บ่มีข้อผูกมัด แล้วก็แบบว่าอยากส่งเสริมให้น้องนี่เฮ็ดคลิปนี่คือเอาบ่
ก็ต้องกลับไปคุยกับพ่อกับแม่อีกที
อืมเพราะ
อืม
บ่สามารถรับเลยได้เดะ
เพราะว่าน้องเพิ่นยังต้องปรึกษาเนาะ
โดย ๆ
ทั้งพ่อทั้งแม่
แม่น โดยแม่น
อื ม
แม่บอกว่าถ้าสิรับของไผสักคนก็ต้องถามเหตุและผลเนาะว่าเพิ่นให้เราด้วยเหตุผลใด
เพราะว่า อื
โดย
เออ จุดประสงค์ของเพิ่นคือแบบใดหั้นนะ
ม อืมก็แม่นความทางน้องน้ำฝนเพิ่นเนาะ
โดยๆ
เพราะว่าเพิ่นก็
อืม
ถามก่อนว่าเพิ่นเฮินโดยเหตุเลยเนาะ
โดยแม่น
เราต้องถามรายละเอียด
คือหายากเนาะแบบน้องน้ำฝนนี่
<chuckles> ยากแนวใดล่ะเอื้อย <chuckles>
<laughs> แบบว่าเนาะ
โดย
บ่รับของคนอื่น บ่รับของไผเลยหั้นนะ ต่อให้เพิ่น อ่า เสนอเงินหรือว่าสิ่งของมาเนาะ ก็บ่รับ
อ๋อ
อืม ก็เลยแบบว่าเป็น อ่า ผู้หญิงที่แบบว่าได้หลายคนตามหา
<chuckles> มันก็ โอ๊ยคนแบบคือหนูมันก็มีเยอะแยะอา
<laughs> คือ อ่าคอมเมนต์ของเอื้อยน่ะได้เบิ่งอยู่บ่
เข้าไปอ่านนะ
บ่มีเดะแบบว่า อ่า drama เนาะ บ่เห็น สิมีแต่คอมเมนต์เดียวเท่านั้นแหละ
โดย
ที่ว่าอิหยังเกาะ
โดย
อ่า <clears throat> มีคนแบบว่าสิซื้อเครื่องซื้อของให้ อ่า เป็นหยังคือบ่เอา อิหยังแบบนี้หั้นนะ
อืม
อ๋อ โดย
มีนิดหน่อย มีเท่านี้แหละ กายหั้นก็มีแต่ว่า
โดย
โอ้ มีผู้หญิงแบบนี้ที่ผมตามหา อิหยังประมาณนี้
<chuckles> แม่นบ่ ตามหาอีหลีบ่นี่ <chuckles>
แม่น แม่น
อือฮึ
คือมีแต่คอมเมนต์แบบว่าญ้องหั้นนะ
โดย
แบบ โอ้ แบบน้องน้ำฝนนี่พูดถูกแล้ว อ่า คิดถูกแล้ว อิหยังประมาณนี้ ที่ว่าแบบเราบ่ได้คิดอิหยังกับเพิ่น
อ๋อโดย
เราก็บ่สมควรสิเอาของเพิ่นเนาะ
โดยแม่น
อาๆ โดย ๆ นอกจากว่าเป็น อ่า เพิ่นเสนอมาแบบว่าอยากมีน้องรักเนาะ
โดย
ให้ด้วยความ อ่า รักแพง อ่า ส่ง ส่งเสริมในการที่ว่าน้องเฮ็ดคลิปเนาะ
โดย แม่นถ้าแบบนั้นก็คือ
อืมแบบ
เอ่อ หนูก็พิจารณาแล้วก็อันใดมันจำเป็นหนูก็ขอรับมา อันใดบ่จำเป็นหนูก็ปฏิเสธไป
โดย โดย อืม ๆ แล้วขออนุญาตถามเนาะ ซื้อโทรศัพท์นี่ พ่อแม่บ่ซื้อให้หรือว่าไผ
อ้ายอ้าย
<chuckles>
อ้าย
อ้าย อ้ายแท้แท้นี่ <laughs>
แม่น บ่แม่น <laughs> บ่แม่นอ้ายแท้แท้เนาะ <chuckles>
เออ <chuckles> อ้าย อ๋อ รู้แต่ว่าอ้ายเนาะอืม
โดย
โดยๆ
อือ ๆ <chuckles> อ่า ทุกคนเราก็สิบ่ถามเข้าไปลึกกว่านี้เนาะ อืม โดย ก็ดีมกดีใจนำน้องเนาะ
โดย
โทรศัพท์ อ่า บอกได้บ่ว่าราคาประมาณเท่าใด
ราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาท
อืม เกือบแปดพันเนาะ
โดยแม่น
โดยรุ่นหยังน้อบัดนี้
Samsung Galaxy เอ สิบห้า
อืม เป็นจั่งใดได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาการถ่ายคลิป
ก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นเลยเนาะ บ่
<laughs>
บ่ค่อยมีแบบสิ่งของติดขัดคือเครื่องก่อน
โดย ๆ คือเครื่องก่อนน่ะมันได้แต่กล้องหน้าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อาบัดทีนี้น้องสิหมุนซ้ายหมุนขวา ปรับหน้าปรับหลังได้เบิดแม่นบ่
โดย แม่นก็
โดย <chuckles>
ก็แบบเวลาเราตัดคลิปนี่ก็มันดีเนาะ เพราะว่ามันบ่ปิดเครื่องเดะ
โดยอืม
เครื่องนั้นคือแบบตัด ตัดอยู่ดีดีคือปิดเครื่องฟึบไปเลยแหมค่อนข้าง
อืมอือ
อืม
จะลำบากตรงนั้น
ๆๆโดย
แต่ได้โทรศัพท์ใหม่มานี่นั่นย้ายอันช่อง
ๆ
YouTube เข้าไปอยู่แล้วบ่
แม่นแม่นแม่น ย้ายแล้ว
อืม
อืม เฮ็ดเองบ่
โดย เฮ็ดเอง
โอ้ เก่งเนาะน้องน้ำฝนนี่ <laughs>
แม่น <laughs> บ่เก่งหรอก แต่ก็มีเอ่อถาม
อืม มีคนสอนบ่
ปรึกษาอ้าย YouTube ฝั่งไทยอีกผู้หนึ่ง
อ๋
อ
อื
อ
า
ม
โดย ๆ
ว่าเพิ่นก็
คือรู้จักกับเพิ่น
แม่นแม่น แบบว่าเพิ่นทักมาก็
อืม
เอ่อ รู้จักกับเพิ่น เพิ่นก็ให้เอ่อ
โดย
แบบคำปรึกษาหั้นนะ คอยบอกสอน
โดย
เอ่อ ตรงนี้เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ เออ
อื ม
มีหยังก็
อืม
อือ ๆๆ
ถามเพิ่น เพิ่นก็บอก
โดย
อืมแต่แต่ทางนอกนี่ตัดคลิปนี่ตัดเองหมดบ่
ๆ
แม่น อันใด บ่อนใดบ่เข้าใจก็ไปถามอ้ายเพิ่น
อื
อืม
มอื
อ้ายเพิ่นก็บอกมาเนาะ
โดยแม่นแม่น
อา โดย ๆ ๆ ก็ยังดีแต่ว่ามีคนคอยบอกคอยสอนเนาะ อันใด
โดย
โดย
ที่ว่าทางน้องเฮ็ดบ่เป็นเนาะ หรือว่าตัดบ่ถูก
โดย
อ่า ทุกคนเลย ตอนนี้ อ่า ยอดซับไปฮอดไสแล้ว
อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เบิ่งแต่กี้เนาะ
อืมไวเติบเลยเนาะ
อืม
ไวบ่เอ่ย
ไวถ้าน้องน้ำฝน
ไว
อ๋อ
อันโพสต์คลิปลงตลอดตลอดหั้นนะเพิ่นก็จะได้เด้งขึ้นตลอดหั้นนะแต่ว่าอันนี้โดนๆน้องน้ำฝน
อืม โดย ๆ คือยังบ่ทันฮอดดอกบ่สองทิศน้องหล้า ตั้งช่องมานี่
อ๋อ หนูโพสต์มื้อแรกน่ะวันที่สิบสี่
สิบสี่
แม่นเดี๋ยวต้องเบิ่ง
อื ม
ถ้าสมมุติว่าฮอดมื้อวันที่สิบสี่กุมภานี้ ถ้าฮอดหนึ่งพันซับก็คือแบบฉลองเลยทั้งวันแห่งความรักเนาะ
อา
แล้วก็แบบ
อื
<laughs> อ้าว อ้าว ทุกคนเลย
มน้องน้ำฝนก็สิลองเนาะ
<laughs> คือสิบสี่
โดย
กุมภาเนาะ คันยอดซับฮอดหนึ่งพัน
โดย
ฉลองเลยแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
เออ เออ ๆ โดย ๆ อะ คือว่าแหละเนาะ สิบสี่ กุมภานี่เป็นจั่งใด มีแววแบบว่ามีผู้สิให้ของขวัญอิหยังอยู่บ่
ยังบ่มีดอก
อื
อ่าถ้าสมมุติว่ามีก็
อือ
ม
หนูก็คือว่าแหละ
บ่รับ
บ่ บ่รับ บ่กล้ารับอยู่ดีเนาะ
โดย อะ สมมุติว่าเพิ่นให้ด้วยความแบบว่าวันแห่งความรักเด้ รักแพงกันแบบอ้ายแบบน้องแบบนี้นะ
อ๋อแบบ
ได้บ่
อ่า แบบมิตร แบบอิหยังนี้หวะ
โดย มิตรภาพเราหั้นนะ
แม่น
โดย ก็อาจจะรับไว้เนาะ เพราะว่าเป็นสินน้ำใจเดะ
โดย
ถ้าสิปฏิเสธไปเบิดเลยก็ย้านว่าเป็นการเสียน้ำใจเนาะ
โดย โดยแม่น
โดย
ๆ บางคนแบบว่าเพิ่นตั้งใจให้เราเดะเนาะ
โดยแม่น
โดย
อ่า ด้วยความที่ว่าเพิ่นเอ็นดูรักแพงเราว่าซั้นซะ
โดย
อา
โดย
ก็สิรับไว้เนาะ ประมาณนี้
โดยแต่ก็ต้องปรึกษาครอบครัวอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
อื
<laughs>
ถ้าสิรับก็
ม
อา โดย จั่งใดก็ยังต้องพ่อแม่เนาะ
โดยแม่น
อ่า เป็นหลักอยู่ทุกคนเลย อาสิบสี่
โดย
กุมภาก็สิเข้ามาฮอดแล้วเนาะ เป็นจั่งใดเรื่องหัวใจ มีแบบว่า เล็ง ๆ ไว้อยู่บ่สักคน แบบว่า เออ คนแบบว่าคิดว่าสิแม่นหั้นนะ
ยังบ่ได้เล็งไผเลย เพราะว่ามันแบบคนบาง
<chuckles>
บางคนเนาะ ทัก ทักมาแล้วแบบช่วงนี้เริ่มหายไปหายไป
โดย
แล้วก็มี
อื
อืม
คนใหม่เข้ามาเรื่อยเรื่อยจั่งซี้
มอือ ๆ คือคนเก่าน่ะเริ่มหายไปเนาะ
อืม
โดยแม่นแม่น
คนใหม่เริ่มทยอยเข้ามา
โดย
<laughs>
<laughs>
โดย
โดย ๆ อ่า เป็นจั่งใดแบบว่าน้องน้ำฝนบ่ตอบ LINE เพิ่นบ่จักบ่ เพิ่นจั่งหายไป
ก็อาจจะมีส่วนเนาะ เพราะว่าเวลา เวลาว่างหนูมันบ่หลาย อาจจะตอบบ่เบิดซุคนเดะ
อืม
เออ
อื
อือ ๆ ๆ
ม
มันก็บ่แม่นแค่คนสองคนจั่งซี้เนาะ
โดยๆ
โดย
<chuckles> โดย คือ อ่า ทางเอื้อยเห็นในคลิปเนาะ น้องน้ำฝนเก็บหมากโมไปขายแม่นบ่
โดย แม่นแม่นแม่น
อืม อือ ๆ
ไป มาเก็บไอ้ในสวนจั่งซี้ แล้วก็
โดย
เอื้อยจะเป็น เอ่อ ผู้เอาไปขาย แล้วหนูก็สิเฝ้าสวนต่อจั่งซี้
อ๋อ เอื้อยเป็นคนไปขายเนาะแล้วมื้อนี้เดะ
เออ โดยแม่น
เอื้อยไปขายบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ไป เพราะว่า
อืม
รถแบบ
เป็นแนวใด
ตีนรั่ว <laughs> แม่น
อ๋อ รถตีนรั่ว โอ๊ย เนาะทุกคน <chuckles> แล้วเก็บมื้อวานนี้นะได้ไปขายได้มื้อวานนี้
ไปขายตลาดนัด
อืม ขายตลาดนัดเบิดแล้วบ่
บ่
ยังแม่นบ่
ขายแบบเพราะว่าหมากโมหลายเดะ แล้วเขาเจ้าว่ามันแพง
อืม
เออ
บ่ เอ้า คือว่าแพงขายหมากราคาเริ่มต้นน่ะจักพัน
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบขึ้นไป
แม่น จนฮอดซาวพัน
เอ
หยุดเท่านั้น
อ หยุดเท่านั้น หยุดคุ้งเท่าซาวพันหั้น
แม่น โดย แม่น ๆ ๆ
ก็ถือว่าบ่แพงเนาะน้องหล้า เพราะ
แต่
แม่น
ว่าเออ
เขาเจ้าว่าแพงเดะเอื้อย
บ่
เออ
อืม อือ ๆ ๆ คือว่าแหละเนาะ คันว่าเราสิเฉลี่ยใส่ค่าปุ๋ยเนาะ ค่าน้ำมันเรา
โดย
ค่า อ่า แรงเราเนาะ
โดยแม่น
คือถือว่าบ่คุ้มเนาะน้องหล้า
<chuckles> แม่นอันนี้ก็ถือว่าแบบ
<chuckles>
สุ คือหนูนี่เนาะ คิดซะว่าแบบ
โดย
ขายแบ่งแบ่งกันกินหั้นนะเอออย่าง
อืมอือๆ
อืม
ๆ
น้อยก็ได้ต้นทุนก็ถือว่าโอเค
โดย คือลงทุนไปหลายบ่
อืม
โอ้ เจ็ดแปดล้านพู้นเดะ
อ๋อ เจ็ดแปดล้าน โอ้หมื่นกว่าเนาะ
แม่น ๆ <chuckles>
<chuckles> เต๊อะ แล้วอันไปขายมื้อวานนี้นะ พอสิได้ทุนมาอยู่บ่
อือ
คร่าว
บ่รู้ว่าฮอด อ่า สองแสนอยู่บุ เพราะว่าขายบ่
ๆอ๋อ
บ่เบิดหลายเดะ เอาไปน่ะ
อืม
บ่
ห้าสิบ ห้าสิบสามแต่ว่ายังเหลือมาประมาณสามสิบ
ห้าสิบสามหน่วย อืมอือ
ประมาณนี้
ๆ ๆ
อืมก็แสดงว่าเบิดไปแล้วประมาณสาว
คือขาย
แม่น ๆๆ
สาวสาม
เบิดบ่หลาย
แบบนี้เราต้องออกไปขายนอกบ้านบ่น้องหล้า จั่งได้ขายเนาะ
ก็อาจจะเนาะ เออ
อืม
โดย ๆ
อาจจะไปขาย
คือเริ่มต้นห้าพันกีบนี่ถือว่าบ่แพงเนาะเพราะ
แม่น <chuckles>
แม่นเพราะว่าทางบ้านทางทางบ้านสนุกนี่นั่นแต่เก่านี่เห็นเพิ่นได้มาตั้งแคมป์ขายแบบทางแบบกระท่อมเนี่ยนะแต่ปีนี้นะยังมีทันเห็นเพิ่นแบบนี้
ว่า อืมบ่
อ๋อ
แต่ว่าอันเราไปตั้งตู้ขายหน้าทางน่าจะอาจจะได้ขายเพราะว่ารถเพิ่นเที่ยวทางเด้เพิ่นไปเที่ยว
อ๋อ
โดย ๆ
เนาะคือสมมุติว่าคือมื้อนี้วันศีลแม่นบ่เพิ่นเที่ยว
อืม
โดย
ไปอันธาตุไปไหว้ธาตุนะนะเพิ่นกลายไปไกลมาเพิ่นก็น่าจะแวะซื้อเป็นบางคนแม่น
อ๋อ
โดย คือขายได้ประมาณสองแสน โอ้
ประมาณนั้น
สามสี่ร้อยหนึ่งเนาะ
<chuckles>
<laughs> ยังแบบว่า สมมุติว่าปุ๋ยสอบหนึ่งนี่ก็แพงเนาะน้องหล้า
แพง แพง
อืม คือแบบว่าค่าปุ๋ยก็ยังบ่ทันได้ซ้ำเนาะ
โดยแม่น
แม่น
<chuckles>
<laughs> โดย คือหากะขายเมื่อวานนี้
แม่น เพราะว่าเพิ่งปิด
อื ม
ปิดจากสวนแล้วก็เตรียมไปขายตอนเช้าเลยหั้นนะ ปิดตอนแลงไปขายตอนเช้าจั่งซี้
โดยโดย
บางคนก็ว่า
อืม
โอ๊ย ย้านมันบ่สุก เลยบ่ซื้อหั้นนะ
อืม
อ่า แล้วเป็นแนวใดซุเอื้อยกินมื้อนี้สุกบ่
โดยๆ กินโอ๊ยสุก
ก็แซ่บเนาะสุกกรอบ <laughs>
หวานพร้อมเนาะ เหมือนว่าเนื้อมันกรอบเนาะ
<chuckles>
แบบว่าเราปิดสดสดเลยเนาะ
แม่น
โดย
อืมกรอบหวานฉ่ำทุกคนเลย
แม่น
<laughs> มาอุดหนุนน้องน้ำฝนได้เนาะ อ่า บ่ว่า
โดย
บ่ว่าสิออกมาซื้ออยู่นาหรือว่าเห็นเพิ่นไปขายอยู่ตลาดนัดเนาะ อา
ก็แวะซื้อซอยน้องน้ำฝนแหน่เนาะเพราะว่าทางหืนก็มีมะหมู
<chuckles> โดย บ
<laughs> อยู่นาก็มี
<coughs> น้องน้ำฝนบ่ไปขายนำบ่
แม่น
เผื่อแบบว่า โอ้ เอฟ ซี มาเห็นอิหยังแบบนี้หั้นนะ
โอ้ <chuckles>
<laughs> จั่งว่าได้ขายดีบ่จักเนาะ
โอ๊ยจักจักมื้ออาจจะได้ไปเนาะ เพราะว่าต้องเบิ่งก่อนว่ามีผู้เฝ้าสวนบ่หั้นนะ
เออ โดย โดย
อืม
ก็บ่แน่เนาะสนุก เผื่อแบบว่า
โดย
โอ้ ปังหั้นนะ <laughs>
เออ <chuckles> ต้อง ต้องเอาตู้กับไมค์ไปพร้อมบ่ บักโมเด้อ
บ่
โมเด้อ ซี้บ่ <chuckles>
บ่
แบบนั้นก็
<laughs>
ได้เนาะ
โดย
ถ้าเจ้าอัน
เออ
<coughs>
เปิดไว้หาข้างทาง <laughs> เพราะว่าเราตั้งร้านอยู่ในนั้นเนาะ
อา โดย
โดย ๆ คือทางเอื้อยคิดว่าราคานี้น่ะบ่แพงเลย เพราะว่าเครื่องของเดี๋ยวนี้เนาะ
อ๋อ
โดย
อ่าค่อนข้างแบบสูงแรง
แม่นอยู่เดะเอื้อย โดย
คือหมากโมนี่ก็ โอ้ ถือว่าหมากห้าพันสิบพันนี่เนาะ
โดยแม่น
โอ๊ย
โดย
<chuckles>
<chuckles> เงินสิบพันเดี๋ยวนี้นะแทบซื้อหยังบ่ได้เนาะน้องหล้า
แสนหนึ่งก็คือ
โดยก็
อา
กันแสนหนึ่งสามสิบพันเนาะเพราะว่าเราไปซื้อก็อย่างหนึ่งก็เบิดไปแล้ว
แม่นแหละเอื้อย
<laughs> เพราะว่ามันแพงหั้นแหละของบ้านเราก็คือว่าคือเรารู้หั้นแหละเนาะ
<chuckles> โดย อืม โดย
แม่น
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ กินข้าวเที่ยงแล้ว
ยัง ยัง <chuckles>
อืม มีแนวกินอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้ไขตู้เบิ่งแล้วบ่มี
น้า บ่มีเลย <chuckles>
<chuckles> เพราะว่าบ่ได้ไปหาในช่วงนี้เนาะ
โดย ๆแล้วสิกินหยังซั้นบัดนี้
เออ จัก คิดหนักอยู่เดะเอื้อย
อือฮึ
<chuckles> มื้อเช้านี้ก็ซื้อขนมมากินกับข้าวนี่เลย
<laughs> โอ้ขนมหยังกินกับข้าวนะ
อา ขนมที่แบบมันเป็น
อืม
เอ่อ คล้ายคล้ายขนมไข่แต่มีใจแบบเป็นพวก
อ๋อ
ผลไม้อิหยังหั้นนะ แบบกลิ่นสต
อ๋อ
อืม
รอเบอร์รี่ กลิ่นส้มอิหยัง
โดย ๆ คือกินง่ายง่ายเนาะ <chuckles>
โดยกินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะ
โดย ๆ อันนี้ก็คืออยู่ตูบน้อยเนาะ
โดยโดย
โดย
โดย
คือกลางคืนนี่ต้องลงมานอนบ่
เอื้อยกับพี่อ้ายลงมานอนเฝ้า
อืม ย้านแบบว่าคนมาขโมยเนาะ
ย้านมาทางน้องน้ำพลนี่นั่นตั้งตูบน้อยคอยหักเนาะ
แม่นแม่น <laughs>
ก็นึกว่า
บ่แม่น บ่แม่นกระท่อมทำใจบ่
บ่
บ
เออ คอยรั่กเนาะ <laughs>
เนาะเออตูบน้อยคอยหัก
อาเผื่อว่าเอฟ
คอยหักจากหนุ่มเนาะแม่นอื
ซีเพิ่นมาเด้เนาะ อา <chuckles>
ม
โดย
อืมโดย
ตั้งแต่น้องหล้าเปิดใจมานี่มีแบบว่า เอฟ ซี แบบบอกว่าสิมาหามาดิ้นนำอยู่บ่
ก็บอกอยู่เดะ แต่ยังบ่ทันมีไผมาเทื่อ
อืม บ่เพิ่นบ
โดย
โดย
อกว่าเดือนใด ได้บอกบ่
เอ่อ หนูไปเจอในคอมเมนต์ที่เพิ่นมาเม้นใน อ่า คลิปหนูเนาะ
โดย
เพิ่นบอกว่าช่วงสงกรานต์เพิ่นว่า
อ๋ออือ
โดย
ๆ โดย เพราะว่าสงกรานต์เพิ่น อ่า พักยาวเดะเนาะ อาจสิมา
โดย
อ่า มาหาน้องน้ำฝนได้เนาะ
โดย อาจจะมาบ่ทันหมากโมเด้อบัดนี้
คือทางน้อง
อ่ะอันทางน้องน้ำพลก็ต้องเอา
<laughs> แม่นแหละเนาะ
เออ
ไว้หั้นนะเพราะว่า
อา
เอาไว้ก็มันไม่ได้เป็นเลยนะ
มัน
เออ
โดนเดะเนาะน้องฝน
มันโดนเดะ เพื่อสิฮอดสงกรานต์เนาะ เออเดี๋ยวนี้มันก็
<laughs>
<laughs>
เริ่มสุกแล้วเนาะ
โดย ๆ แต่ แต่ว่าทางน้องน้ำฝนนี่ยังดีต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
แม่น ยินดีต้อนรับเบิดซุคนที่จะมาเยี่ยมมายามเนาะ
อา อา ๆ
โดย
แต่จะมาสู่ขอเลยก็อาจจะเว้าปฏิเสธไปตรงตรง
โดย ๆ <chuckles>
ย้านแบบว่าเสียหน้าเนาะ
โดย
อืม อื
<chuckles> เพราะว่าคนเราต้องทำความรู้จักกันโดนโดนเดะ
อ ๆ ๆ ๆ
บ่แม่นมาเห็นหน้ากันปุ๊บถามค่าดองสิขอเลย
โดย
โอ้
อืม
เป็นหนูหนูปฏิเสธเลย
โดย
เออ หนูว่าจั่งซี้
คือแม่น คือแบบว่าหนุ่มหนุ่มหลายคนเพิ่นก็อยากรู้ค่าสินสอดของสาวน้ำฝน หรือว่า อ่า อยู่บ้านอยู่เมืองของน้องน้ำฝนน่ะ ค่าสินสอดประมาณเท่าใด แบบนี้หั้นนะ คือ อ่าค่าสินสอดของเอื้อยของอ้ายแบบนี้
อืม
คือแบบว่าน้องน้ำฝนนี่รู้บ่ว่าประมาณ อ่า จักล้านทุกมื้อนี้
บ่รู้เดะ เพราะว่า
บ่รู้แม่นบ่
ส่วนมากสิขึ้นกับทางผู้ใหญ่คุยกันเนาะ
อืมอือๆ
อืมอืม
ลองคร่าวคร่าวนี่ฮอดบ่แบบว่าสามสิบล้านน้องหล้า คือในบ้านเรานี่แหม ฮอดบ่
คือในบ้านบ่ จักเด้อเอื้อย
อืม
ประมาณ <chuckles> คือบ่รู้เดะเนาะเรื่องค่าสินสอด
อันนี้อันนี้บ่รู้เลย แม่น
อ่าโดยทุกคนเลย
แม่น ๆ
ก็เป็นคำถามที่ว่าหลายคนที่ว่าอยากรู้หั้นนะ ว่าค่าสินสอดอ่า
อ๋อ
ทางบ้านน้องน้ำฝนนี่ประมาณเท่าใด อ่า อ่า ตามฮีตคองประเพณีลาวเราว่ะ เพิ่นก็อยากรู้แบบนี้หั้นนะ
อ๋อ
แต่ว่าทางน้องน้ำฝนนี่
อืม
อ่า บ่รู้เนาะ
แม่น
อ่าตอบบ่ได้ทุกคนเลย
โดย
<chuckles>
อืม
<laughs> ก็มีแต่ว่าให้มาถามด้วยตัวเองเนาะ
โดยก็ถามทางพ่อทางแม่
<laughs>
เออ
ทางของน้องน้ำพ้นเนาะ
โดย ถามได้แต่
โดย
โดย
คันสิขอ สู่ขอเลยก็ขอปฏิเสธเลย เว้าเว้าเว้าออกนี่เลยเนาะ <chuckles>
โดย เอ อ ๆคันว่าแบบมาสู่ขอนี่ปฏิเสธเลย
โดยเพราะว่า
แม่นเพราะว่ายังบ่รู้กันเดะ
เพราะว่าทางน้องน้ำพ้นยังไม่ดมดนเนาะ
แม่น
อืม อือๆโดย
ก็ต้องทำความรู้จักไปดนๆก่อน
แม่นคือสิมาเห็นหน้ากันเทื่อเดียว
โดย
อ้าว ขอเลยแม่นบ่ล่ะบัดนี้ <laughs>
<laughs> จักเพิ่นสิรักเราแท้หรือบ่เนาะ
โดยแม่น
โดย
ๆ
เออ แม่น ๆ ทุกคนเลย อา ก็โอเคเนาะ มื้อนี้สาวนกอ่า
โดย
ทางเอื้อยก็ได้มาหาน้องก็เป็นเวลาโดนนานเนาะ ก็อยากให้ทางน้องไปกินข้าวเที่ยง
โดย
อ่า
หลักไปหาพักผ่อนเนาะเพราะว่าทีมงาน
โดย
โดย
เราก็ยังหล่อทางน้องน้ำพ้นก็หลากหลายเนาะ
<laughs> โดยโดย
ก็เยอะทางน้องน้ำพ้นนี่ก็ไปขอตัวพักผ่อนก่อน
โดย
โดย
เพราะว่ายังมีหลายคนอยู่แบบผลัดเปลี่ยนกันเข้าเนาะ
โดยโดย <chuckles>
มีว่าพี่เหลือนี่ก็ เพราะว่าทางทีมงานเราก็มาซื้อมะโมซอยน้องน้ำพ้นนั่นแหละ
<chuckles>
โดย มาอุดหนุนหนูนะ
โดยโดย
โดยมาอุดหนุนมาชิม
มาชิมแหน่
แม่น
เบิ่งก่อนว่าเป็น
<chuckles>
ชิมก่อนเด้เนาะ
อะไรเนาะ
อ่าเพราะบัดนี้มันแซ่บเด้เนาะ
โดยว่าจะสุกบ่หรือ
ก็สิอุดหนุนบัดนี้นะ
โดย
แม่น
<chuckles>
โดย
โดยโดย
มะโมก็กรอบกรอบเนาะ
แม่น
โดย
<laughs>
บ่เอื้อย <chuckles>
กรอบ
<chuckles>
มีแม่นได้ว่ากรอบนอกและนุ่มใน <laughs> กรอบหมดทั้งซองเลยทั้งนอกทั้ง
<laughs>
บ่
ในแม่น
โดย
เออ ๆโดย
โดยก็โอเคเนาะ
โดยอ่า
โดย
ทางเอื้อยก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
โดยสบา
สบายด
ี
ยดีสบายดี
ี